สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่น่ารักทุกคน คลิปนี้มาชวนกินส้มตำค่ะ มา ชวน พี่ๆน้องๆนะ คุยนัวหัวม่วนนะคะ <laughs> ดึกๆนะคะ มากินส้มตำคนเดียวนะคะ ส้มตำก็จะมีผักกับเรานะคะเพื่อนๆก็มีผัก ต้นหอมจ้า แล้วก็ ส้มตำกุ้งสดนะคะ ก็มีเส้น เส้นหมี่จ้ะ เส้นหมี่ ข้าวปุ้นไม่มีนะคะขนมเส้นไม่มี ก็มีบักพริก พริกหวานนะทุกคน มาค่ะ มากินส้มตำเป็นเพื่อนกัน คุยนัวหัวม่วนไปนำกัน อ๋อ แล้วก็มี ชาชิมิค่ะทุกคน นี่หน้าตาเป็นอย่างนี้ ชาชิมิกินกับวาซาบินะคะ ตามจริงมันต้องคู่กับแซลมอนนะคะ แต่ว่าไม่อยากกินแซลมอน อร่อยค่ะ ใช้ได้ อืมมาค่ะเพื่อนๆกินมือเนาะทุกคน มันถึงจะอร่อย มันถึงจะแซ่บ อืม อืม เพื่อนๆนะได้อย่างกินเนาะได้อะไรกินคะเย็นนี้ เวลาที่นี่ตอนนี้ สี่ทุ่มนะคะเพื่อนๆ อย่างนี้นะคะ อืมพริก อืม แซ่บแซ่บค่ะ คุยนัวหัวม่วนไปนำกันนะคะเพื่อนๆ ใครเข้ามาก็ ทักทาย คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะ มีเมนูอะไร แซ่บๆ ต้นหอมค่ะ มีเมนูอะไรแซ่บๆก็ คอมเมนต์มา บอกกันหน่อยเด้อ จะได้ทำกิน กินคนเดียว ไม่มีเพื่อนค่ะ แฟนเขาไม่กินเผ็ด ใส่มะนาวเยอะๆทุกคน ส้มตำกับซาชิมิก็อร่อยนะคะ แฟนเขาไม่กินเผ็ดนะ กินคนเดียว ซาชิมิเขาก็ไม่กิน ในตู้เย็นก็จะมีแต่ อาหารของเรา ช่วงนี้อากาศเป็นยังไงกันบ้างคะแต่ละพื้นที่ ที่นี่ ทางเหนือนะคะของออสเตรเลีย Sunshine Coast Queensland ช่วงนี้เข้าหน้าหนาวแต่มันก็ไม่หนาวมาก ไม่หนาวมากเท่าฝั่ง ทางวิกตอเรียทางเมลเบิร์น ทางนู้นจะหนาวมากค่ะ ฝั่งนู้น เผ็ด แซ่บค่ะ ซาชิมิ อร่อยมันหวานค่ะทุกคนมันสดนะ อร่อยค่ะ หวาน เหลือแต่กุ้ง ตัวใหญ่ กุ้ง แฟนถามว่าคุณคุยอยู่กับใคร คุณโอเคหรือเปล่า กุ้ง ตัวใหญ่ อืม อืม เผ็ด ไปเอาองุ่นมาแก้เผ็ดก่อนนะคะ แก้เผ็ดค่ะ เผ็ด ลูกใหญ่ๆทุกคน หวาน ไม่มีเม็ดนะคะไร้เม็ด อร่อย แก้เผ็ดค่ะ ลูกใหญ่หวานไร้เม็ด อืม อืม มาก อืม อิ่มแล้วค่ะเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณที่มา กินส้มตำเป็นเพื่อนกัน มาคุยนัวหัวม่วนไปด้วยกันนะคะสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าค่ะขอบคุณและสวัสดีค่ะไปละค่ะ